ดูท่าทางแล้วปัญหาระหว่างสปก.กับกรมอุทยานน่าจะไม่จบลงง่ายๆค่ะคุณผู้ชมมีตัวละครใหม่ที่มีอานุภาพรุนแรงเกิดขึ้นแล้วค่ะกรมแผนที่ทหารกรมแผนที่ทหารเนี่ยไปให้ข้อมูลในกรรมาธิการที่ดินของสภาเมื่อวานนี้เอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะจากเดิมนะคะที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าแปลงพื้นที่พิพาทเดิมที่เขาจับกุมกันเมื่อเดือนธันวาคมปีหกหกเนี่ยจะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เลยทำให้ทางสปก.เนี่ยจะต้องตอบคำถามว่าคุณออกเอกสารสิทธิ์รุกที่อุทยานหรือเปล่าทีนี้เนี่ยทางการชี้แจงของกรมแผนที่ทหารเนี่ยกำลังจะบอกว่าแนวเขตบริเวณนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของกรมอุทยานแล้วค่ะเมื่อวานนี้กรมแผนที่ทหารได้พูดถึงเขาลูกช้างขึ้นมาถ้าเป็นคนที่เคยท่องเที่ยวจะรู้จักเขาลูกนี้ดีนะคะก็เป็นจุดกางเต็นท์กางแคมป์อะไรกันไป ทีนี้จุดนี้เนี่ยกรมแผนที่ทหารบอกว่าดูแล้วการใช้ประโยชน์ที่ดินในอดีตที่พบการทำไร่ข้าวโพดในบริเวณนี้นะคะสภาพป่าที่กลับคืนมาแล้วมีความแตกต่างกันกับป่าเขาใหญ่เนี่ยทำให้ตรงนี้เนี่ยสันนิษฐานได้ว่าเป็นแปลงของสปก.นะคะโดยจะยึดเอาแนวใต้เขาลูกช้างเนี่ยค่ะให้เป็นเขตพื้นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คือแนวเขาใหญ่เนี่ยจะมาอยู่ใต้เขาลูกช้างนั่นก็เลยทำให้ตอนนี้กำลังมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นแปลงสปก.ที่ถูกจับว่ารุกที่อุทยานเขาใหญ่จะไม่ผิดกฎหมายหรือเปล่า แต่มันก็มีเอกสารนะคะที่คนที่เขาเคยได้แปลงตรงนี้ เขาตั้งคำถามไปเพราะว่าเขาก็ถูกอุทยานจับเหมือนกันค่ะราวๆกลางปีที่แล้ว เขาส่งหนังสือไปถามคทช.คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติว่า ทำไมเขาถูกจับเขาทำผิดอะไรแปลงสปก.ที่ได้มาเขาทำผิดตรงไหนคทช.ก็เลยถามไปที่สปก.ค่ะว่าแนวเขตที่ดินมันเป็นยังไงคำตอบที่ได้มาก็คือแปลงพิพาทนี้ค่ะ ทำผิดเพราะว่าไปออกสปก.ทับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็เลยเป็นเรื่องที่ทางคทช.แจ้งมาว่าให้สปก.ดำเนินการแก้ไขซะมันก็เลยมีคำถามค่ะว่าถ้าตรงนี้ทับที่เขาใหญ่แล้วตรงนี้จะไม่ทับที่เขาใหญ่แล้วทางออกจะเป็นยังไงคงต้องติดตามวันจันทร์นี้นะคะระหว่างสปก.กับอุทยานจะหารือในประเด็นเหล่านี้อย่างไรโดยเฉพาะกับการเปิดตัวละครใหม่เขาลูกช้างขึ้นมาค่ะ